I got this need for you, forming in my beating heart. I knew the meaning.
ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ nurseryus Channel นะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับเนิร์ดเลยนะคะ อย่างที่บอกในชื่อคลิปนะคะ วันนี้เนิร์ดจะมารีวิวแล้วก็ swatch lip matte นั่นเองนะคะ ซึ่งเพื่อนๆถ้าสังเกตนะคะ ปัจจุบันเนี่ยมีลิปแมทหลากหลายแบรนด์เนี่ยเกิดขึ้นมา เกิดใหม่เยอะมากๆเลยนะคะ มีทั้งแบรนด์ที่เรารู้จักแล้วก็ไม่รู้จักนะคะ แล้ววันนี้นะคะเนิร์ดก็ได้ลองลิปแมทของแบรนด์หนึ่งนะคะ ที่ตอนแรกเนิร์ดก็คิดว่าไม่น่ารอดนะคะ แต่เผอิญนะคะ พอลองรู้สึกว่าเอ้ยมันดีกว่าที่เราคิดนะคะ มันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าใช้ลิปแมทของ Golden Rose เลยนะ อันนี้นะคะก็คือแบรนด์นี้เลยนะคะ ชื่อไทยๆนะคะ ชื่อ sureeporn matte dee นะคะ หน้าตา packaging จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนตัวลิปข้างในเนี่ยจะเป็นแท่งเล็กๆแบบนี้เองนะคะเรารู้สึกว่าแท่งเล็กแบบนี้มันก็พกง่ายดีเนาะ ทีนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงในเรื่องของคุณสมบัติแล้วก็เนื้อของผลิตภัณฑ์ดีกว่านะ อันนี้คือจากที่เนิร์ดลองเองนะ คือตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าไม่น่ารอดนะคะ แต่พอลองเนี่ยมันให้ความรู้สึกที่มันเป็นแมทกำมะหยี่นะคะ แล้วก็เวลาทาไปเนี่ยมันไม่ตกร่อง มันช่วยเหมือนกับว่าช่วยเติมร่องปากเราด้วย ให้แบบปากเราดูแบบว่าสม่ำเสมอเท่ากัน แล้วเนิร์ดก็ลองไปกินข้าวโซยอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ติดทนดี คือมันก็จะหลุดข้างในเป็นปกติแหละ แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยก็คือไม่ทำให้ปากเราแห้ง ไม่ทำให้เรารู้สึกว่ามันแคร็ก แล้วก็ให้ความรู้สึกที่แบบว่า สบายปากจริงๆนะคะ ถึงมารีวิวนะคะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเนิร์ดจะมา swatch ให้ดูเนาะว่าทั้ง 8 สีเนี่ยมีสีประมาณอะไรเบอร์ไหนยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะมีสีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีที่1นะคะ เป็นสีที่สวยมากเลยนะคะ ให้ความรู้สึกแบบว่าแวมไพร์ ให้ความรู้สึกแบบว่าลึกลับน่าค้นหานะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นสีแดงที่รู้สึกว่ามันมีความอมม่วง อมชมพู คืออมหลายอมมากนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ รู้สึกว่าถ้าเราแต่งหน้าอ่อนๆนะคะ แล้วก็ขี้เกียจแต่งหน้าเยอะๆนะ ก็แต่งหน้าอ่อนๆ แล้วก็ฟาดปากสีนี้นะคะ ก็ดูดีเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะก็มาถึงสีที่2นะคะ เป็นสีส้มสว่างไสวเกรียงไกรแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีที่สวยมากๆเลยนะคะ แบบไม่ต้องไปซื้อของแบบ ไม่ต้องไปซื้อไคลี่แล้วนะคะ มาซื้อสุรีพรดีกว่านะคะ หาซื้อง่ายนะคะ แล้วก็มีขายในเมืองไทยนะคะ โอ้โห เป็นสีที่สวยมากจริงๆนะคะ ต่อมานะคะ เป็นสีที่3นะคะ ก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีแบบชมพูชมพูน่ารัก มีความดอลลี่นะคะ มีความยูนิคอร์นนะคะ ใครที่แบบเป็นสาวหวานๆ สาวแบ๊วๆนะคะ ชอบสีประมาณนี้เนี่ย อย่าพลาดเลยนะคะ เป็นสีที่ สวยแล้วก็มีความน่ารัก cute ๆมากจริงๆนะคะปึ๊บอันนี้นะคะก็จะมาถึงเบอร์4นะคะจะเป็นสีนูดนะคะที่สุภาพสุภาพแล้วก็ตุ่นๆแบบนี้เลยนะคะเนยรู้สึกว่าสีนี้นะคะมีความคล้ายๆกับ Candy K ของ Kylie นะคะเป็นสีที่ดีงามมากๆเลยนะคะสำหรับเนยรู้สึกว่ามันค่อนข้างเข้ากับสีผิวแล้วก็เป็นสีที่ใช้ได้ everyday แล้วก็ใช้ได้ในหลายๆสถานการณ์เพราะเป็นโทนที่ค่อนข้างสุภาพอยู่นะคะใครที่ชอบสีประมาณนี้นะคะแล้วก็สีผิวประมาณเนิร์ดนะคะสามารถใช้ได้เลยนะคะเป็นอะไรที่ดีมากๆควรค่าต่อการมีมากๆเลยนะคะทีนี้นะคะก็จะมาถึงสีที่5เลยนะคะก็จะเป็นสีชมพูที่ออกแนวบาร์บี้แบบนี้เลยนะคะเป็นสีที่ทาแล้วให้ความรู้สึกว่านี่มันสีของ Nicki Minaj นะคะเป็นอะไรที่ชมพูหวานแหววมากๆเลยนะคะใครที่ชอบสีประมาณนี้สีบาร์บี้แบบนี้นะคะแนะนำนะคะว่าเป็นเบอร์5นะคะเป็นสีที่แบบว่าน่ารัก cute ๆมากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะก็มาถึงสีที่6นะคะก็คือสีชมพูแบบนี้เลยนะคะอันนี้เป็นชมพูสุดท้ายแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นชมพูที่พาสเทลขึ้นมาอีกนะคะมีความแบบชมพูนมๆนะคะมีความน่ารักนะคะมีความบาร์บี้นะคะแบบทาแล้วให้ความรู้สึกแบบโอ้ cute มากอะต่อมานะคะเราก็เดินทางมาถึงสีที่7แล้วนะคะเป็นสีแดงนะคะที่แบบว่า ดูแพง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 มากๆนะคะเป็นสีแดงเฉดที่เนิร์ดชอบมากๆเลยนะคือมันไม่ได้ bright แล้วก็ไม่ได้เข้มจนเกินไปนะคะคือมันแดงแบบแดงจริงๆนะคะแล้วมันก็ดูแพงมากๆด้วยนะคะปึ๊บนะคะก็มาถึงสีสุดท้ายกันแล้วนะคะเป็นสีที่เนิร์ดทาออกมาแล้วเนิร์ดแบบกรี๊ดในใจแรงมากนะคะเป็นสีที่สวยมากๆเลยนะคะเป็นสีที่เนิร์ดชอบที่สุดแล้วนะคะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นสีเบอร์8นะคะแล้วก็เป็นโทนส้ม เป็นโทนส้มที่ออกน้ำตาลตุ่นๆกำลังดีนะคะคือไม่น้ำตาลเลยแล้วก็ไม่ส้มเลยนะแล้วก็สีนี้นะคะมีความเป็นสายฝอด้วยเหมาะกับคนที่แบบว่าไม่ได้ชอบแบบนูดชมพูที่หวานมากแต่ยังอยากมีความเท่ก็สามารถแบบทาสีนี้ได้เลยนะคะเนยเชื่อว่าสีนี้นะคะทากับ smoky ก็สวยนะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวแล้วก็ swatch นะคะ sureeporn matte dee นะคะจริงๆอันนี้นะคะก็อย่างที่บอกนะคะปัจจุบันเนี่ยมีลิป matte แบบหลากหลายแบรนด์นะคะเกิดขึ้นมากมายเลยนะเนยตามไม่ทันแล้วนะอย่างอันนี้เนี่ยตอนที่เห็นครั้งแรกเนยก็อย่างที่บอกนะคะเนยก็ไม่คิดว่าจะรอดนะคะเพราะเนยก็รู้สึกว่าเฮ้ย เป็นแบรนด์ที่เราไม่รู้จักเนาะแล้วก็พอเป็นแบรนด์ที่ไม่รู้จักเราก็จะไม่ค่อยมีความเชื่อถือนะคะแต่เนยก็รู้สึกว่าเออก็ได้เปิดใจลองนะคะจากที่ swatch มาทั้ง8สีเนี่ยคือเขาก็ดีทั้ง8สีเลยนะจากที่ตอนแรกคิดว่าไม่น่ารอดแต่กลายเป็นว่าแบบเรารู้สึกว่า formula สีดีกว่าแบรนด์ที่แพงกว่านี้บางแบรนด์เสียอีกนะคะพอเราลองเปิดใจเราลองเนี่ยเราก็ทำให้เราค้นพบว่าเอ้ยมันก็มีสิ่งดีๆอยู่เหมือนกันนะคะอันนี้ก็ดีเกินคาดเหมือนกันเนาะแล้วก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีประโยชน์กับคนที่กำลังสนใจแบรนด์นี้อยู่หรือว่ากำลังหาสีโทนประมาณนี้อยู่นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy กับคลิปนี้นะคะใครที่มีคำถามอะไรหรือว่าอยากให้เนยทำอะไรให้ดูเพิ่มเติมเป็นพิเศษเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเนยจะมาอ่านแล้วก็เดี๋ยวจะมาพิจารณาว่าอะไรที่เนยทำให้ได้ก่อนบ้างเนาะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันนะคะยังไงวันนี้นะคะเนยขอลาไปก่อนแล้วก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
Farther, farther with you, I'm in warm water.